ถ้าคุณนั่งบนโซฟาที่เป็นมากกว่าเฟอร์นิเจอร์ คุณอยากให้มันทำอะไรได้บ้าง ยุคของโซฟาธรรมดาได้จบลงแล้ว โซฟาอัจฉริยะที่เข้าใจคุณกำลังกลายเป็นมาตรฐานใหม่ เหมือนดังเช่นโซฟาตัวนี้ T01 แบบปรับนะครับ ปรับ ตามสเปคของคุณลูกค้านะครับ ก็มีฟังก์ชัน USB นะครับ สามารถใช้ชาร์จโทรศัพท์ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ของเรานะครับ แล้วก็จะมีพนักพิงปรับระดับ 3 ระดับนะครับ นี่ครับ เขาจะทำให้ดูนะครับ ผมก็จะทำให้ดู นี่ปรับได้ 3 ระดับนะครับ ปรับแล้วก็ยังสามารถชาร์จได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ 1 2 3 ระดับนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหนังไหมนะครับ หนังไหมบุ แล้วก็บุหรือหุ้มมันเดียวกันนะครับ ก็ ความสูงอยู่ที่ 40 เซนนะครับ ถ้าใส่ขาแล้วก็มีที่วางแก้วนะครับ สามารถเปิดฝาเก็บของได้นะครับ เก็บทรัพย์สินมีค่านะครับ แล้วก็มี ที่วางแก้วให้2ที่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ฟังก์ชันพิเศษที่คุณลูกค้าต้องการมาก็คือ มี พื้นที่ให้พี่เก็บผ้าห่มหรือว่าเก็บอะไรหน่อยก็ผมก็ ทำสตูลใหญ่ๆแล้วก็เก็บผ้าห่มให้กับคุณลูกค้านะครับ ซึ่ง ก็สามารถเก็บได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้จะเป็น1.30 เมตรคูณ 1 เมตรนะครับ จะใหญ่กว่าโซฟาปกติที่ทางเรามีนะครับ นี่ ก็ให้โจทย์มาอีกว่า อยากได้ปรับระดับทั้ง 2 ระดับทั้ง 2 ทางครับซ้ายขวา แต่ตรง หักมุม L ซ้ายนี่จะไม่มี USB นะครับ ก็ มีสตูลให้ 4 ตัวนะครับ เหมือนเดิม ก็ ฝั่งนี้คุณลูกค้าบอกว่า ให้ปรับแค่ให้ยกเก็บของได้แค่ข้างเดียว อีกข้างหนึ่งเอาไว้นอนนะครับ แต่ถ้าลูกค้าจะเอาดึงนอนผมก็สามารถทำให้ได้นะครับ ดึงนอนอยู่ข้างล่างเหมือนกับสปาโก้นะครับ ก็สามารถทำได้หมดนะครับ อยู่ที่งบแล้วก็ความต้องการของคุณลูกค้าว่าจะเอาไปใช้ตรงไหน ความสะดวกยังไง อยากได้ลำโพงบลูทูธไหม หรือว่าอยากได้แบบ สายชาร์จ USB ที่เป็นแบบมีทั้ง3เต้าเสียบเต้ารับนะครับ จะมี Type C USB แล้วก็มีใช้เสียบปลั๊กไฟก็สามารถทำให้ได้นะครับ ชุดนี้ประยุกต์ให้มันเข้ากับขนาด ของคุณลูกค้าได้นะครับ ลอง inbox เข้ามาถามกันได้นะครับ อยู่ที่ทางเพจ เฟซบุ๊ค ที่บัญชีเฟอร์นิเจอร์ของเรานะครับ มีความประสงค์ที่จะเพิ่มเติมจุดไหน หรือว่ามีดีไซน์ใหม่ๆล้ำๆก็ได้ครับผม ฝากกดติดตามแล้วก็ follow ทาง เฟซบุ๊ค ที่บัญชีนะครับ แล้วก็ติดตาม YouTube ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ